สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาก้านจีนูนครับผม ช่วงนี้จีนูนกำลังออกครับผม เดี๋ยวสิลองไปก้านเบิ่งนะครับ ครับมื้อนี้ก็มาถึงแล้วครับ นี่คือต้น ต้นหม่อนนะครับ ต้นหม่อนหม่อนเลี้ยงไหมบ้านเฮาอะครับ นะครับ มันก็สิออกมากินใบหม่อนนะครับยามกลางคืน หลายครับมื้อนี้ออกหลายครับ พี่น้องเบิ่งครับพี่ โอ้ เต็มเลยครับ นี่ครับ ใบ เต็มเลยครับ จีนูนใหญ่เลยครับ นี่ครับ นี่ต้นหม่อนนะครับ หลายครับ หลายครับ
ตายตาเลย
เบิ่งกกนี่ครับ พี่น้อง เออ เบิ่งงานี่ครับ ใบเดียวครับ เต็มเลยครับ เป็นสิบครับ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย ครับคุณนะคุณกำลังเก็บครับ นี่มีแอดมินมานำครับ แอดมินมาเก็บ คุณนะ สั่นคูโคบโคบพี่น้อง ค่อยๆเก็บครับ เดี๋ยวมันสิบินหนี เขาก็มีอุปกรณ์ใส่เขาก็เป็นขวดครับ ขวดน้ำ ใบเดียว
อื้อ ตก
อืมเนี่ย
บินมาจับ
อืม นี่ครับ ง่าเดียวครับพี่น้องเอ้ย พูดอะ หลายคัก อีสานบ้านเฮาครับ
ป๊าด เดี๋ยวมาเก็บเก็บบ่เบิด แต่มันมาใหม่
พูดนะ เยอะแยะครับมื้อนี้
แต่สะออนค่ะ
สะออนพี่น้องเอ้ย พูดอะ เนี่ยตัวใหญ่ๆเนาะ พูดนะ สุดยอดครับ นี่คือต้นใบหม่อนนะครับ ใบหม่อน
มันมันใบอ่อน
นี่ ใบหม่อน
มันมากิน
กินใบอ่อนๆนะครับ เมืองงานี่ครับ โอ้โห ครับ ใบหม่อน มันปลูกไว้เลาะไร่นาครับ ไร่นาข้างสวนยางครับ เคยเก็บครับ เก็บคู่ปีครับพี่น้อง นี่ครับ
กินตามฤดูกาล
ครับ ต้นนี้กินใบใกล้สิเบิดแล้วครับ ทั้งต้นเพิ่นก็บ่ทันได้ไปกินครับ พู้นน่ะ เต็มเลย เก็บเบิ่งก่อน เก็บง่ายๆครับ บ่ค่อยบินหนีดอก ใส่สิกินอิ่มแล้วเนาะนี่เนาะ ไปคั่วครับพี่น้อง จีนูนน่ะไปคั่ว นี่ครับ เก็บจีนูนครับพู้นน่ะ กำเอา กำเอาพี่น้อง ตกลงแล้ว อากาศดีๆครับ อีสานบ้านนอก อีสานบ้านนา นะครับ เก็บไปขัวครับ ขัวกินก็ได้ ขัวขาย ขัวขายก็ดีครับ ตกลงปุกปิกปุกปิก โอ้ พู้นน่ะ
สุดสุด
พู้นน่ะ บินก็มีบาดนี้ บินตอมวืนๆอยู่ นะครับ หมาก็พอหมา มีหมามาพร้อมครับมื้อนี้ ตอมกล้องแล้วบาดนี้ ครับ ยัวเยียยัวเยียเลย โอ้ ขี้นูนงามๆครับพี่น้อง ออกจากหลุมใหม่ๆครับขี้นูน เต็มมือครับ นะ
นี่บ่
เบิ่งงานี่ครับพี่น้องสูงๆนี่
เมื่อย
เต็มเลยครับ กำลังสิ กินหลายๆจนงากองครับผม เอากองลงมาเก็บบัดนี้พี่น้อง พู้นน่ะ เต็มเลยบาดนี้ โอ้ ตกปกเปกปกเปกพี่น้อง นี่ครับ สั่นลง สั่นลง สั่นลงครับ สั่นลงนี่แหละ กองอัญญาอยู่พี่น้อง โอ้ เก็บครับ เก็บ พู้นน่ะ บ่กินนู่นบ่ <laughs> พาหมามานำพี่น้อง โอ้ย หลายครับ หลายครับ ใส่ขวดครับ จุ่มเดียวครับ กำหูดเลยพี่น้อง
แม่มันย่างแหมเห็นแต่ตา
ครับ หลังจากที่เราเก็บจาก หม้องหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็ย่างมาต่อครับ อยู่ข้างสาครับ ต้นนี้อยู่ข้างสาครับพี่น้อง นี่บักหม่อนกำลังสุกครับ ครับ มีอีกครับพี่น้อง เต็มเลย เต็มเลยครับพุ่น เต็มเลยครับ นะครับ หลายครับหลายครับมื้อนี้หลายออกหลาย นะ สุดยอดครับกำลังกินใบหม่อนเลย ครับ กินคักกินแน่ครับจนใบสิ กกใบมันบ่มีแล้วครับ เต็มเลย เก็บใส่ขวดครับ ใกล้จะเต็มขวดแล้วพี่น้อง ย่านได้เต็มอยู่ครับมื้อนี้ บินไปก็มีครับ ฝากกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อครับ อีสานบ้านเฮาพาอยู่หาอยู่หากินครับ ครับมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ แมงจีนูน ครับ เราก็สิปล่อยให้มัน ขี้ออกครับแล้วก็เอาไปล้าง แล้วก็เอาไปคั่วครับผม ประมาณนี้ ได้พอได้กินครับพี่น้อง